ดีพี่น้องดีพี่น้องมีข่าวดีพี่น้องพูดดีมาเที่ยวแตวันกำลังจะขาหูกนไปอถือจึงเลขหลังสู้น้ำร้านเนาะหลังไฮโซจึงเลขสามโต้วจะเลขสองโตมื่นก็บานพี่น้องจึงเลขสองโตหาพันเกียบตาเลขสามโตหาพันเกียบพอดีเป็นสิบพันห้าสิบ แต่ประมาณมื่นกว่าบาทเนาะไม่หน่อยแต่แม่มวยเป็นคนจนไห้แล้วก็ถือไพนดิชแล้วแพนถึงบดแก้งดน่น่อยนี่พี่น้องสี่ราสุัไม่น่อยเ็คนจันเลยให้เขากุ้งเนาะชากุ้งกับปฏิเสธเลไไม่น่อยเอาปองซองเนาะอลไรม่ม่อวัเอากรเทืนสววแล้วปองหาเออวะตอนชอบเป็นคนเอาพ่อจกเขาจีก็บอกพ่อประจีเลยปองเศร้าเนาะเป็นิะ่าะปองสามพันไปไปไปถ สแปงถึ3สามแปงถึกสามสามต3ตัวหนึ่งพันกีบดสแปงกระสามพันเลขสองตัวเลยพี่น้อง กานนด้อยกกิน้า่ลนนอ่่านน้มันงมันเบิแล้วังเลขเลนือาได้ดีใจ้นอนนางูหงเลยไปนอสาคนเลยยนึเื่องนอยนไอ้กุ้งถึหมื่นหนึ่งนี่นะพอดีได้หมื่นหทั้งเลขสองตัวสตัเลขไทยพียงออกเจ็ดเจ็ดสาม

ไพ่แมอกับแม่บ่ถอ si ่อ um บ่ถอมา่านนั er ่งมายุ hmm? yes. <S s no. ่มมา่าเ um ่อาเียนานหนไน่อกับแม่บ่ถด้ซื่อซื่อบ่เว้นน้ำามสามสองสามสองสเหนกามเจองาสองมนสามหาสามหาสเจ้าขึ้นสองแด หมด้เอออเสียเป็นเดียวเนาะคันออกสามานสองกเอกำเนาะเื่อหลั่่หลัมาหลัไปหลัมาเลยเหมือนพันี่น้องโกหมือนหาสิพไดมาไดมาหมื่นหนึ่งเบเบลอยกบาทได้มาหมื่นหนึ่งกับโขพี่น้องเลย ขอให้หลังคำหลังคุณเอมนี่กินเจ้าบีเลยเนาะตอนนี้ไปซื้อของมาสลองกับน้องสาวจะเอาเป็นขนมขนมอะไรเพื่อน้องาะว่าตอนนี้เราอยู่ในห้องหมอเนาะกาเป็นขนมแล้วก็เอาเป็นเป๊ปซี่พอวันก็โทรมาดีใจจนโทรศัพท์ตกหน้าจอแตกไปตั้งเนาะไปเถอนเนาะ มาเรียกเบิ่งของกินให้น้องเอาไปสลองกันเลยเอาให้น้องลูกนละของเจ้าเชยนเจ้าบ่านมมันยังไปน้ำบ่เนมมันยังไปน้ำอะไรนมยังน้องลูกมากินเจ้าด้ากิน้เจ้าเียร้อน เต็มที่เต็มที่อะกั๊บเราวหมือนเขาไอ้เพื่น้องเดินกั๊มการซื้อโอเอซี่เนาะไปสลองกันนำหน่อยนึงพี่น้องเอาเอาเฮงเอาเฮงบกุ้งก็บม่เคยซื้อเรียกเจ้าเธอไปเลยกับมื่อนี่แหละลองซื้อเบิ่งกันยันวา้างให้โชคกันล้านก็ให้โชคอะไรเมื่อื่นเมื่อเมื่อื่นชิ้เมื่อเอานะกับแม่น้อย เพิ่มาเอาเงินเลขแล้วก็สิมาผูกแขนหลานก็เป็นมื่อื่นเพราะอะไรพ่ามืวอนี้น่าเฉียบเทันกลแล้วไปกลับห้องห้องเลยพี่น้องเลยนี้ใหห้น้าสบายดีน้องลุงสบายดีลุงป้าก็ันละเป็นได้ทึกใจใช่ป่าขนมนะบยลุงขนมทึกใจใช่ป่าไอ้นัดเป็นคนเลือกให้ได้ไงกินไงกิน กินขึ้นกันกินขึ้นกันาแล้กนข้าย O E C นะเด้อน้องแทอกเ่ของแทนเพื่อนขอแท้จแจนะมาเบ่งโอ้ยว้คำควรเล ลานกับล้านคำล้านคูณพี่น้องเอ้ยให,โห้หโชคให้ลาบให้โซคให้ลาบนน้อยนีไปอ้นให้โซคใลาปกเลนใร้านไออ้นลูกจในโซคขนาดนี้น <c oughs> มาให้โซคให้ลาบเลยมาแต่ไกเน,นาะแต่ขาดมันรถกลับบ้านโชคดีโชคดีเหากัาาน ้งกูนมนได้แตาินแกแย่อขับใจเดือดละเด้อคำคุณนคำคุณใหญ่ไปหมดละเป็นใจน้ำกุ้งเด็กน้องเลยมาไก่ให้น้องเนาะมาไก่ก็ชมมาไก่สมมาไก่ได้คขาน้ำมันลดให้น้องอพอบ่ถึเงี้ยเนาะถึงไวนะน้อยมีวดต่อไป กับกระบดไม้เข้ามานั่นดีแล้วแบบนี้บกระซูกก็น่ากับบุคอลลินเลขบันไดนะฮะเคยเคยมาเลขไทยเลยซื้อเลยว่ะบ๊อบมนีก็คือมามาบุนีทีมงานเท่ากับภาคกันซื้อเลขกับบุคคลซื้อติึกแถวประกงคือกันแล้วก็ส้วนกันซื้อไปได้ลินหัวไปน้องบุคิดว่ามันจะถอึกจะเร่งตื่นๆอยู่นะกับว่าอนีได้ไปนอนเนีเห็นว่าเนี่ยมวยคือเก่า บ่เคยทิ้งยัี้เลยทิ้งยานชดรถโอเคเนาว่าลีบ่เคยได้ซื้อเลขดอกดนซื้อเถื่อไอหนาให้กิตเตะไอหนามซื้ออยู่บ่ไม่ตื่อเดียวก็ซื้อจุบวยลายก็ซุ้งซุ่นก็ประมาณร้อยบาทนะพี่น้องเป็นเงินไทยกระมาณการเชียงโซ่มาแล้วการมุนีที่ที่ิ้งมุนีกันแม่น้อยได้พี่น้องแม่น้อยเป็นคนจนให้บ่คุนกับวาลิ่ลินหัวไปเพราจดอะไรแล้วกันคือล่าเพิ่งเออ ขอบขอบคุณแม่น้อยเลยเมือนเมื่อเง็นได้เงินก้อนสีเอาอบคุณแม่น้อยจะกินห้ใช้งวดึงเมื่อนได้เงินก้นให้แม่น้อยกับแม่มวยกินน้ำกินไนเนาะอยากเหยียดจักร้า ให้ไม่นอยคับแม่่ัวากินน้ำกินน้จะนอก่อใจแล้วพีรถจักรงนลำเาเขียนได้หม้องอะไรากเงินล่นกระเป๋าหน่ไหมเราซื้อกระชากนนะกัน้ำกับสมวยบอกเล่อนันตัวตั้งตัวโตพนันเป็นคนจดพนีนเป็นคนอยากเกี่ยราคาใครกินน้ำกินน้เมื่อไห่แล้วผูดเล่นผูน้อยเป็นน้ำใจนี่อยากเกลีราคาหสองพันหกคนพุ้มวยยาได้่ายาได้พาลูกคุณมาอะ กะถือได้พี่นองก็ถือแม่มยถือสองพันเนาะเพิ่นเพิ่นโพซื้อลนยเพิ่นเพิ่นประหยัดพี่นองเพิ่นประหยัดเพิ่นซื้อลายสัแบกก็คือสามพันสแบกถืสามพันไม่น้อยก็สามพันไม่ก็สามพักีบกุ้ง3ามนะฮะพันสิบพันเลยจ้าเล็กสามตเด็กสามตูก็หา็กสตเ็กสงตก็หาสิบพันเนาะ อเป็นส oh, oh, hey. ิบพันโอ้ยต um, like oh, like ื่นตื่นเลตอนนี้ตอนนี Luc ้ย like ังบ่ได้บอกสามิงกยังบ่ได้โทรบอกอีแมมสามตัวไปแคูณคูณสองคูณสองคูณสามณเลขสตัวคันคันนาโทรบอกอม่อมให้เนาะม่ให้แ้่อ้าวคือบอบอกคืออม่เราให้หรื่องบอบอกแล้วให้เรื่องบอบอกกันแล้วเออเรื่องบอค่าคลิปเป็นรองไงอันคลิปในกบว่าได้อย่างเด้เพื่น้องบ่ได้สนับสนุนในที่เรกได้แต่ว่านี่บกุงอยก อย่าลืมว่าจะเก็บภาพบรรยากาศเนาะตอนตอนดีใจเนาะทีมงานเนาะดีใจเพราะว่ามามือนี้ตั้งใจมาเยี่ยมเอออะไรแบบนี้มาเยี่ยมร้านของเราเร้าน,น,นาร้านไฮโซวันนี้เนาะร้านมัดไฮโซก็เท็กเลขอะไนี่ก็เป็นความเป็นดีได้เป็นเกินจะได้ปะร้านไฮโซเนาะเป็นโซ่เป็นเฮงเป็นไง คลิปดีใจฮะไปเบิ่งทีส่องส่องแค่องไอหน้าเนาะส่องส่องไอหน้าไปเบิงอย่างนั้นเดี๋ยวพากระดองเราพากันดองจนจนห้องสแตกบรรยากาศอยู่ห้องหมอพี่น้องอยู่ห้องพิเศษมีแต่เอื้อยแหน้องเองได้พี่น้องได้มีแต่ทีมงานทำก็เลยเป็นก no. yeah. ันเองพี่น้องเลยแต่ว่าผิดพลาดบันไดก็ต้องขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อวันนี้มีแต่คนกันเองพี่น้องมีแต่เอื้อแหน่งเองก็เลยบ่เป็นยังเนาะ เอาคลิปนี้ก็นใช่ขอลาไปก่อนได้พี่น้องเด้อฝากส่งสมัยชวนชินหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง <c oughs> ไ, <c oughs> ไอ้น้อยแฟมิลี่จ้าหมูพั่วเช้ากุ้ไข่หน่เด้อน้องนัดกีเอชหน่เด้อจ้าน้องลุงคนน่ารักต่อไปกันนะซิมีช่องเอามาใหม่อีกช่องหนึ่งเนาะอันช่องน้องมเมฆแต่ว่ายังไม่คุ้จกกักไว้อโออ๋้โห เดี๋ยวจังไดกับ่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปกับพี่น้องขอบคุณทุกไลท์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่เบิ่งท o u คลิปด้วยพี่น้องเด้อสบ,บายดี